โยไฮไงก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมตองคนเดิมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ท่า ultimate ของบอสในเกม Honkai Star Rail นะ ก็จะเป็นบอสตั้งแต่ patch 1.0 ไปถึง patch 3.3 นะครับ ก็เป็น patch ล่าสุดเลย ผมก็ไปยืมคลิปของพี่คนเดิมมานะครับ ก็ขอบคุณพี่คนนี้มากๆเลยนะ ที่ให้ยืมคลิปใช้นะครับ โอเค ส่วนใน tier list วันนี้นะครับ ก็จะมีไม่มีใครเทียบได้
くるくる。
งดงามสุดๆ ก็เท่อยู่นะ มา ultimate แรกครับ ก็จะเป็น ultimate ของคุณแม่ Kafka นะ ซึ่งเราจะได้สู้กับคุณแม่ Kafka ในช่วงเซียนโจปะ เหมือนเราจะวิ่งไล่จับคุณแม่นะครับ แล้วก็บังคับให้สู้มั้ง
足元に気をつけて。
อ๋อ เป็นการโยนระเบิดแล้วก็บึ้ม
足元に気をつけて。
อ๋อ นี่คือ ultimate เหรอ น่าจะมีแค่นี้นะ ulti ของคุณแม่ครับก็ความรู้สึกโดยรวมนะ คือ ulti ค่อนข้างธรรมดาไปหน่อยนะ ก็คือแบบแกะสลักระเบิดแล้วก็โยนไปแบบนั้นเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมอาจจะให้ไปเฉยๆแล้วกันเนาะ ไม่เฉยๆก็เอออะสองอันเนี้ยอาจจะมีตัวที่แย่กว่าหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแคปปี้นะครับ ของ Gepard นะฮะ กดเล่นดูเลย
痛みますね。
โอ้โห
痛みます。
เอาที่ใส่กีตาร์พี่มาทุบแบบนี้เหรอ Gepard นะครับ ulti ผมจะให้แบบ Gepard อะ ulti มันค่อนข้างที่จะแบบ คือมันค่อนข้างที่จะธรรมดามากเลยนะสำหรับ ulti ของ Gepard นะครับ แทบไม่มีอะไรเลยก็คือแบบเอาที่ใส่กีตาร์ของพี่มาทุบลงพื้นแค่นั้นแหละครับแล้วก็สร้าง damage มีประมาณเท่านั้นเลย แล้วก็มีเศษน้ำแข็งเล็กๆน้อยๆนะ แค่นั้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นท่า ulti ของ Svarog นะ ไปกดเล่นดู อ๋อ ulti เป็นการปล่อยจรวดแบบนี้ปล่อย
検測完了。
จรวดใส่เป็นกลุ่มเลยนะครับ
和平交渉停止。
อ๋อ แล้วก็เอามือจับด้วย
わしをいじめるな。
<laughs> อ๋อ จำได้ เอามือไปจับแล้วไม่ให้เล่นไอ้เหี้ย โคตรส้นตีนอ่ะท่าเนี้ย ผมโคตรเกลียดเลยนะท่าของ Svarog ท่าเนี้ย
やっぱり。
ไอตัว damage เราโดนก็เรียบร้อยเลยนะครับ Svarog ถ้าถามว่าเท่ไหม ผมให้เฉยๆนะครับ มันก็ไม่ได้ดูเท่ขนาดนั้นนะครับ ผมอยากให้มันเท่กว่านี้อ่ะ เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบอสที่เราเจอตัวแรกนะครับของเกมนะ เราจะได้เจอตัวนี้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เชี่ยนี่มันพลังมุกเกียนไปเนี่ย เฮ้ย อารมณ์คล้ายอยู่นะ เนี่ย เหี้ยผสมสีอะนะ <laughs> อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น ulti อีกแบบหนึ่ง อ๋อ เป็นการยิง beam ออกมา กระจายนะครับ ผมว่าเว้ย ผมว่าเท่อยู่นะ ไม่แย่นะ ว่าเท่อยู่ ulti แบบเนี้ย ผมให้มันก็พอไปได้อยู่นะ ผมชอบไอ้ตรงที่มันผสมสี สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน มันก็จะกลายเป็นสีเขียว นั่นก็คือกรีน กระเทกระเทกระเทเอาไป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 เหี้ยไร้สาระแล้วกู
そこまで。
อันนี้ก็จะเป็น ulti ของ Bronya นะครับ ปุ้ม
退きなさい。
เชี่ยลากคมๆแค่เนี้ย
機は熟した。
แล้วก็ อ๋อ buff คุณแม่ด้วย น่าจะมีแค่นี้จริงๆนะครับ ของ Bronya โอเค ของ Bronya ผมจะให้อยู่ อย่าโกรธผมเลยนะครับ มันแค่นั้นจริงๆนะ อันนี้ก็จะเป็น ulti ของ Cocolia นะ
罪人よ、極寒の審判を受けるがいい。
ปึ๊บ เฮีย โปรยกระสุนน้ำแข็งใส่นะครับ
極寒の審判。
โอเคประมาณนี้
エンジンよ、
มีอันปะ
奴らを潰せ。
อ๋อ สั่งให้หุ่นยนต์ฉีดบีมใส่เรานะครับ โอเคประมาณนี้ ถ้าถามว่าเท่ไหม มันก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้น ผมจะให้อยู่ประมาณเฉยๆแล้วกันครับ มันก็พอได้อยู่นะ อันติมี2แบบนะครับ อันนึงก็คือพ่นกระสุนน้ำแข็งใส่เรา แล้วก็อันที่2ก็คือสั่งให้หุ่นยนต์ ยิงเลเซอร์ใส่นะครับ ก็มีประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะให้อยู่หน้าสุดแล้วกันสำหรับเฉยๆนะครับ โอเค ถือว่าสวยสุดใน3คนนี้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น Cocolia ร่าง ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าร่างอะไรนะครับ แต่ร่างนี้สวยดีเท่ด้วย เสกก้อนหินใส่เรา บูม โอเค อันนี้ก็จะเป็นท่า ulti ของ Cocolia นะครับ ตอนที่แปลงร่างแล้วเนาะ ulti ของ Cocolia ผมให้เท่นะ แล้วก็ผมชอบไอ้ตรงที่แบบตอนที่มัน ulti อ่ะ มันจะมีเพลงประจำตัวด้วย เพลงแบบเป็นเพลงเปิดแบบบิวอารมณ์อ่ะ ตอนที่ ulti นะครับ ผมชอบนะไอท่อนนั้นอ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ulti ของ Yanqing นะ เป็น ulti ของน้องกระสอบทรายนะครับ
戦軍をなぎ払う。
เจกดาบยักษ์ออกมาแล้วก็พุ่งใส่
私が
โอเคประมาณนี้ ulti ใช้ครั้งแรกให้เห็นตอนที่เราเล่นต้านถึงป่ะ
天下無敵。
แล้วก็เบสนะครับ ลุมตืบ
これは
เขาก็เลยใช้ ulti ใส่เรานะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลย โอเค ประมาณนี้ ผมว่าเท่นะ อยู่ได้อยู่มากกว่าเฉยๆนะครับ ผมจะให้อยู่ก็เท่อยู่นะครับ เท่กว่า3คนคนนี้ผมให้อยู่ประมาณเท่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่า ulti ของกวางนะครับ ulti ของกวาง
懐かしい感覚だ。
ไอ้เหี้ย อู้เท่นะ ไอ้เหี้ย เหมือนดราก้อนบอลเลยว่ะ พลังขึ้นเต่าแบบอันนี้ เฮ้ย ไม่ดิ เหมือนไฟนอลแฟตมากกว่า ไหนกวาง โอเค กวางผมจะให้อยู่ก็เท่อยู่นะครับ มันก็ผมว่ามันพอๆกับไอ้พวกนี้นะ ผมให้อยู่ประมาณนี้แล้วกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็น ulti ของเจยักษ์ชื่ออะไรนะ พาเพล่า พาเพเลีย ทุย เพนทาเลีย ไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ไม่งั้นผมก็เรียกว่าเจยักษ์แล้วกันครับ
誇りを払い誕生せよ。
โอ้ไอ้เหี้ย ระเบิด ไอ้เหี้ยเหมือนโอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมดูดีๆเลยแม่งโคตรสวยเลยว่ะ ปกติผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะ
誇りを払い
ปกติข้ามคูณ2ไง
誕生せよ。
ดูไม่ค่อยชัด โอ้ยมันระเบิดดาวเลยนี่หว่า ใช่ป่ะ ระเบิดดาวเลยอ่ะ โหมันตีอย่างสวยอ่ะ
梅雨の命よ。
อันนี้เป็นเฟส 2นะ
命
อันตีเฟส2ครับ
はやがて去りゆく。
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอันติอีกอันนึง อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
花は咲き、散り。
โอเค
命はやがて去りゆく。
อันนี้ก็จะเป็นอันติเฟส3อันนี้เหมือนเดิมแค่ย้อมสีเฉยๆนะครับ
花は咲き
เก็บประมาณนี้
散る。
เฮ้ยหมาอ้วงหมาอ้วงกู <laughs> แล้วก็
すべてを終わらせる。
ulti เฟส3อันนี้ผมให้กลางๆนะให้เป็น ulti อันเนี้ย ulti ของบอสอันเนี้ยผมว่าผมข้ามเลยดีกว่าว่ะมันสวยมากเลยนะ ulti ช่วงเฟส2อ่ะผมให้อยู่ไม่มีใครเทียบได้เลยคนเนี้ย ulti สวยมากตอนที่มันระเบิดดาวอ่ะไอ้เหี้ยผมชอบโอเคอันนี้ก็จะเป็นท่า ulti ของ Argenti นะครับ
全力を出してください。自信があるみたいだな。
ปึ๊บ โอเคไม่มีอะไรมาก
全力で来い。
Argenti นี่ผมจะให้อยู่ประมาณอาจจะไปอยู่เฉยๆเลยนะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างเฉยๆอ่ะมันคือแบบมันหมุนตัวแล้วก็สะบัดหอกแล้วก็มีดอกกุหลาบพุ่งเฉยๆอ่ะผมว่ามันไม่ถึงขั้นเท่อ่ะผมจะให้ไปขั้นงดงามสุดๆก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเนาะอันนี้ก็จะเป็น ulti ของ แมลงนะครับไอ้แมลงทอดบอกเลยถ้ามันอยู่ประเทศไทยมันไม่เหลือสักตัวแน่กูจะจับแดกให้หมดรอเล่นรอเล่นโอเคกดเล่นดูนะฮะ
僕を騙そうって。
ปึ้มประมาณนี้เหรอ
僕を騙そうって。
บินขึ้นแล้วก็พุ่งลงมาแค่นี้เหรอเนี่ยอ๋อแล้วก็มีหมาหมูด้วย
またか。
เฮียถ้า ulti หมาหมูโอเคประมาณนี้ ulti แมลงไหนนะแมลงโอเคแมลงทอด ulti แมลงทอดเดี๋ยวผมใช้อยู่เฉยๆแล้วกันนะฮะไม่ถึงขั้นเท่อะมันแค่แบบบินขึ้นไปสูงๆแล้วก็พุ่งลงมาเฉยๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นท่า ulti ของแมลงครับเวอร์ชั่นที่ cock up แล้วนะโหดกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดูเท่กว่าเดิมเนาะ เหมือนโยนอะไรอ่ะ หลุมดำเหรอเหมือนตรงกลางเหมือนหลุมดำเลยนะ ก็ระเบิด ผมว่าเท่อยู่นะ โยนหลุมดำไปแล้วก็บึ้มใส่นะครับ แมลงเวอร์ชัน cock up นี่ผมจะให้อยู่เท่นะครับเท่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 สวยเลยสวยเลยอันนี้ก็จะเป็น ulti ของแซมนะครับหรือว่า ulti ของน้องหิ่งห้อยนะ
協定採択。焦土作戦実行。
โอ้เชี่ยอันนี้มันพุ่งเหมือนดาวตกเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปมีเมียใหม่น้องไฟไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ターゲット
ulti มันโคตรเท่เลยพุ่งมาเป็นเหมือนดาวตกอ่ะ
ロックオン。
ulti ของแซมนี่ผมจะให้อยู่งดงามนะหรือผมควรเปลี่ยนเป็นงดงามเป็นแบบเท่ระเบิดเร็วดีวะผมว่าผมเปลี่ยน tier ดีกว่าวะโอเคท่านผู้ชมผมเปลี่ยน tier นิดหน่อยนะจากงดงามเป็นเท่ระเบิดนะครับมันจะได้เข้ากับแซมนะฮะอันนี้จะเป็นตัว ulti ของตัวอะไรวะไอตัวที่มันแทงไฟไฟอ่ะผมจำไม่ได้วะแต่ผมจำได้คร่าวๆนะว่าไอตัวเนี้ยมันสามารถ one shot ไพนอนถ้ามันกลับร่างได้อ่ะมันโคตรเกรียนเลย เขาไม่เข้ามาเพราะว่ามันแก้ทางไพนอนหรือเปล่าอันนี้ผมว่าน่าจะใช่ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวไพนอนอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ โอเค ulti ปุ๊บ
塵は
แทงหลัง
いずれ大地へ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นแล้วก็โดนกักขังนะครับซึ่งเป็นอะไรที่มันโคตรแย่
帰る。
約束
เอื้อซันเดย์กูไปแล้ว
破
โอ้อันรอบนี้แม่งเอาทีละสองไอ้อะเอาทีละสองแม่งส้นตีนกว่าเยอะเลยเนี่ย เป็นบอสที่ผมค่อนข้างโคตรเกลียดอะ ไอ้บอสตัวอะไรไม่รู้ที่มีหลายๆตา แล้วแม่ง ulti แม่งโคตรเกรียน ผมจะให้อยู่ก็เท่นะครับ ulti ค่อนข้างแบบแอบแนวแบบสยองสยองนิดนึงนะครับ แต่น้องเป็นคนดีนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ulti ของไอตัวไออะไรอะไอบานาน่าทีวีอะ เออ ปึ๊บ รวมร่างว่ะปูมเฮีย ตุ้มเฮีย ดูเกรียนดีว่ะ เฮ้ยไอ้เฮียนี่มันหน้าสกอต อันนี้มันหน้าสกอตดีว่ะ โอเค ulti ของไอตัว บานาน่าทีวีผมจะให้อยู่ก็เท่อยู่นะ ผมว่ามันเท่นะ ผมว่ามันเกรียนดูเกรียนๆดีว่ะ <laughs> รวมร่างแล้วก็พุ่งไประเบิดอ่ะเออ โคตรเกรียนเลย แล้วก็ที่สำคัญแม่งมีหน้าไอ้สกอตด้วยไอ้เหี้ยแม่งอย่างปั่นอ่ะ อันนี้จะเป็น ulti ของไอตัวกลุ่มที่เป็นเล่นดนตรีอ่ะอันนี้ผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้นะฮะ โอเค อันนี้เป็น tag team ป่ะ อ๋อ ออกจะไปเฉยๆนะ ผมว่าไม่ค่อยเท่เท่าไหร่วะ แต่ผมชอบเสียงอันนี้ของมันของไอ้ที่มันดีไอ้ที่มันเล่นอะไวโอลินป่ะ ulti tag team โรยน้ำไวน์แล้วก็อีกคนนึงก็เล่นเพลง แล้วก็อีกคนนึงก็เอาท่อแป๊บไปทุบหัว ผมให้เฉยๆแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ulti ของ Aventurine นะฮะ
不運を味わえ。イカサマはなしだ。終局は空から訪れる。
โอเค อันนี้เป็น ulti แรกป่ะ น่าจะมี ulti หลายอันนะ Aventurine ถ้าผมจำไม่ผิด
イカサマはなしだ。
เฮ้ย มี ulti แบบนี้ด้วยเหรอ ผมไม่เคยเจอว่ะ โอเค นี่ อันนี้ก็จะเป็น ulti นะครับ โอ้โหเหี้ยมันรวยชิปใส่
僕を騙そう。
โคตรรวยจัด โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ulti ของ Aventurine จากเท่าที่ดูนะ ผมจะให้อยู่เท่ระเบิดนะครับ ของ Aventurine นะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยน tier นิดนึงนะ ของไอตัวบอสของไออะไรนะ Cocolia ผมจะให้อยู่เท่ระเบิดด้วยนะครับ ของ Cocolia ก็เท่นะ ผมให้เพิ่มขึ้น tier หนึ่งนะครับ โอเค ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวผมเอาไว้ที่เดิมก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะมีการย้าย tier นิดหน่อยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ulti ของพี่วันอาทิตย์อะร่างอะไรไม่รู้ร่างขี่กันดั้มพอดีพี่เบียวใช่ไหมพี่เบียวใช่ป่ะ พี่อยากมีกันดั้มเป็นของตัวเองใช่ไหม อ๋อเป็นการโยนอะไรอะโน้ตเพลงใส่ศัตรูเหรอ อ๋อโอเค แล้วก็ เอามือจิ้มจิ้มเป็นโน้ตเพลง แล้วก็โรยใส่ ประมาณนี้ อ๋อนี่ก็จะเป็นท่า ulti ของอีกอันนึงเฮียอันนี้ผมชอบท่านี้นะ มัน ดูเหมือน มันแรงอ่ะมันแบบ ทรงพลังอ่ะอันนี้ก็จะเป็นท่า ulti ของ Sunday เฟสแรกนะครับท่า ulti ของ Sunday เฟสแรกนี่ต้องให้อยู่ประมาณที่ระเบิดนะผมชอบนะไอ้ตรงที่มันใช้พลังขึ้นเสียงแล้วก็กดศัตรูหรือว่ากดเรานั่นแหละให้จมดินนะผมชอบท่านั้นแหละนะฮะผมชอบไอ้ตรงที่มันเป็นโน้ตเพลงด้วยเลยเนาะ ดูมันดูเจ๋งดีอันนี้จะเป็นท่า ulti ของ Sunday เฟส3นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็น ulti Sunday เฟสสุดท้ายแล้วอ่ะเรียกง่ายๆนะฮะ
我が声に応えよ。
อันนี้จะเป็นมือของเทพดาราผาดอะไรอะ พร้อมเพรียงนะ มาแตะแล้วก็บูม ประมาณนี้
世を裁きし者よ。
ของร่างนี้ผมก็ให้อยู่ที่ระเบิดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอามือมาสัมผัสกันแล้วก็กลายเป็นระเบิดนะยังไม่มีใครเทียบของเจ๊คนนี้ได้นะณตอนนี้นะผมคิดว่านะครับผมว่าเจ๊คนนี้ยังสวยสุดนะณตอนนี้อ่ะผมให้แบบมันโคตรจะเท่อ่ะแบบมันบึ้มดาวทิ้งอ่ะไอตัวเนี้ย มันเวอร์เกินอ่ะ ตัวอื่นยังไม่เท่านี้อ่ะไอตัวนี้เวอร์จัดอ่ะบึ้มดาวทิ้งอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็น ulti ของไอฮูเล่นะซึ่งอันเนี้ยความเกลียดส่วนตัวของผมเลยเมื่อไหร่มึงจะออกจาก MOC แล้วกูเบื่อขี้หน้ามึงแล้วโหมดอื่นมึงก็เจอนะ โอเค ulti เปิดโหมดข้างเฮ้ยผมชอบพระจันทร์แดงว่ะ เนี่ยฮูเล่นี่ถ้าถามว่ามันเท่ไหมผมว่ามันเท่นะถ้าถามว่าเท่ระเบิดไหมผมว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะมันมีพระจันทร์แดงสีเลือดอยู่พื้นหลังก็จริงแต่ผมให้มันก็ผมว่ามันเทียบเท่ากับก็เท่อยู่นะแต่ให้อยู่แถวหน้าแล้วกันเนื่องจากมันมีพระจันทร์สีแดงสีเลือด
死の吐息よ、嵐を巻き起こせ。
โอ้ไม่เฮีย
のよ、
เชี่ย ได้ เฮ้ยมีอันตีสองแบบเหรอ เฮ้ย
天を食らう獣よ、来い。
โอ้สะบัด เฮ้ยอันตีสามแบบ เดี๋ยวทำไมตีของนายพลเยอะจังอะ โอเคนายพลเฟยเซียเดี๋ยวผมจะให้อยู่ประมาณที่ระเบิดแล้วกันนะผมว่ามันเท่พอได้อยู่มันแต่มันก็ไม่ถึงแบบไม่มีใครเทียบได้อยู่ดีนะครับผมชอบท่าตอนที่มันแบบพ่นพลังออกจากปากอะอันนั้นหน่อยผมชอบท่านั้นนะแล้วก็นายพลเฟยเซียนี่มี ulti อยู่กี่ท่าเมื่อกี้สามท่าป่ะ ulti เยอะอยู่นะโอเคอันนี้ก็จะเป็น ulti ของนิคาดอร์นะ ผมให้ไอตัวนี้อ่ะแม่งโคตรเท่เลยนะเพราะว่ามันแบบมันดูเท่มากๆอ่ะ ผมชอบเสียง sound อะไรมันด้วยนะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ulti แรกผมจำได้ ulti กวาดดาบบูมอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ผมชอบ ulti ที่สองมันมากกว่านะฮะ นี่ตรงท่านี้ไอ้เชี่ยโคตรเท่อะ อู้เฮีย ผมชอบท่านี้มากเลยนะโอเคโดยส่วนตัวของ Nikador นะฮะ ผมจะให้อยู่เท่ระเบิดนะครับคนแรกเลยนะอันนี้ก็ <laughs> ยังไม่มีใครพ้นคนนี้นะครับยังไม่มีใครไปถึงขั้นตรงนี้นะของเจ๊ไอ ของเจ๊คนนี้มันเวอร์เกินอ่ะผมว่ามันเวอร์เกินไปอ่ะ ulti ของมันอ่ะ ulti มันเวอร์กว่าไอ้พวกนี้เยอะเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น ulti ของไอโจรล่าเปลวไฟนะล่าเปลวไฟหรือล่าเปลวเพลิงวะจำไม่ค่อยได้ โอเคผมว่าผมให้ไอตัวนี้ไปอยู่อันนี้ ไม่มีใครเทียบได้ว่ะไอ้เหี้ยมันโคตรเท่เลย ยังไม่จบเหรอ อ๋อนี่เป็นร่างเควิน มีแบบเป็นเควินด้วยเพิ่งเคยเห็น ปกติฆ่ามันตายก่อน อ๋อไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ โจรล่าเปลวไฟนะผมจะให้อยู่อะ ผมจะให้อยู่ข้างๆกับเจเนี่ยอะมันอาจจะไปพอถึงเจได้นะสำหรับคนนี้นะครับผมว่ามันเจอะมันดูดีกว่าแหละผมว่าโจรล่าเปลวไฟมันดูใกล้เคียงสุดแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ulti ของมังกรของน้องข้าวชื่อว่าอะไรนะพอลักซ์ใช่ไหม พอลักซ์ป่ะจำไม่ได้อะเนี่ย เคเป็นการอะไรอะ อ๋ออ้าวเฮียระเบิดเฉยเลยเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ เคกำเหมือนคล้ายๆเหมือนเลือดเลยแล้วก็ปลูกดอกไม้ ดอกไม้งอกข้างหลังแล้วก็ระเบิดท่านผู้ชมผมเพิ่งสังเกตไว้ว่าไอ้ Nikador มันมีเฟส1กับเฟส2เนาะโอเคผมน่าจะต้องแยกกันว่ะอ่ะ Nikador อยู่ตรงนี้แล้วกันไอเฟส1อ่ะอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็ Nikador ผมให้อันนี้ผมจะอยู่ที่สุดเลยสำหรับเทระเบิดนะครับ Nikador ร่างเฟส2นะเฟสสุดท้ายอ่ะส่วนมังกรพอรัสของมังกรของน้องข้าวนะครับมันสวยไหมผมให้มันสวยนะ อาจจะอยู่ไปเทระเบิดได้อยู่นะโอเคผมเอาไว้เทระเบิดแล้วกันนะครับสำหรับมังกรของน้องข้าวนะฮะไอตัวนี้มันเป็นชื่อว่าอะไรนะ อาคิวล่าเหรอหรืออะไรวะหรือว่าผมอ่านผิดผมไม่ค่อยรอบรู้เท่าไหร่นะครับ มันเป็นบอสตัวอะไรนะที่มันแบบรักษาท้องฟ้าจำไม่ค่อยได้แล้วกูลืมแล้วไอ้เหี้ย อันนี้ก็จะเป็น ulti ของเฟสแรกนะครับ ระเบิดแสงอาทิตย์นะ โอ้เหี้ยท่าสวยนะผมชอบเทระเบิดเลยนะ โอ้ เหี้ยโคตรแสบตาเลยว่ะ นี่ก็จะเป็นร่างสายฟ้า โอ้ เหี้ยเท่เท่เท่ เท่จัดเลยเนี่ยอันนี้จะเป็นรวมของไอตัวเฟส1แล้วก็เฟส2เข้าด้วยกันนะอันนี้ผมจะให้อยู่ที่ระเบิดนะครับมันเท่นะผมมันเท่ฉากไอตรงที่มันระเบิดพลังอ่ะผมชอบใช้ได้อยู่อันนี้ก็จะเป็น เป็นเฟสสุดท้ายของไอตัวบอสไอตัวนี้นะ อาคิล่านะครับ โอ้ โอเคผมขอดูใหม่นะฮะ นี่สีสวยนะผมชอบตอนที่มันตกลงมาสีมันสวยมากเลยสีฟ้าเนี่ย สำหรับไอตัว ไออะไรนะ Aquila ผมจะให้อยู่ประมาณที่ระเบิดนะผมชอบไอตรงที่มันเอฟเฟกต์ตอนที่มันเป็นสีฟ้าสีผสมค่อนข้างสวยเลยนะแล้วก็พุ่งลงมาเป็นอุกกาบาตเล็กๆอ่ะแล้วก็ระเบิดนะฮะแล้วก็ส่วนไอตัวนี้น่าจะไม่มีท่า ultimate นะผมว่าไม่น่ามีนะครับเขาไม่ได้ใส่มาน่าจะไม่มีนะไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ก็น่าจะต้องทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเนื่องจากไม่มีท่า ultimate นะก็ so sad จัดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะให้ tier ใหม่กับเขานะครับก็คือ tier list นี้เลยนะผมคิดว่า tier list เนี่ยค่อนข้างดีกับตัวของไอตัวนี้เลยผมคิดว่านะค่อนข้างเหมาะสมสุดเลยนะครับ